โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกม จี ที เอ San Andreas ภาพสวยล่าสุด แล้วก็แถมมอเตอร์ไซค์ Honda ด้วยนะครับ ถ้าไม่ว่าอะไรก็เดี๋ยวจะวางใต้คลิปด้านล่างนะครับผมไปที่ไฟล์ เค พี เค ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งก่อนนะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งเข้าไปในตัวเกมนะครับ เราต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับผม แต่เป็นไฟล์อะไรก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องการนะครับผม ทำการรอสักครู่ก่อนนะครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวเรากดเสร็จสิ้นก่อนก็อย่าเพิ่งเข้าในตัวเกมเหมือนเดิมครับ แป๊บเดียวนะครับผม เสียงนิดนึงนะครับผม อ่ะ แล้วก็เสร็จสิ้นเข้าไปนะครับผม แล้วก็ไปที่ จี พี ยู นะครับ จี ที เอ Sam นะครับผม แล้วก็คำต่อ Rockstar Game กดไปเลยครับ แล้วก็ไปที่ Android Data แล้วก็กดสีเขียวนะครับ จะได้วางให้การดาวน์โหลดนะครับผม ทำการรอแป๊บเดียวนะครับผม ก็จะได้มียุ่งยากนะครับ แป๊บเดียวนะครับผม เพราะว่ามันจะถึงหนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะครับ เพราะว่ามันกำลังดาวน์โหลดให้ไปถึงหนึ่งร้อยก่อนนะครับ แล้วก็มีช่องคนนี้นะครับ มาขอให้สอนดาวน์โหลดเกม จี ที เอ มีภาพสวยนะครับ แล้วก็จะมีไอ้พวกมอเตอร์ไซค์นะครับ มันจะเป็นมอเตอร์ไซค์แต่งนะครับผม ก็ลองดูนะครับ มันจะมีหลายคันมากนะครับผม โอเคครับ ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้ามาในตัวเกมได้นะครับผม เข้ามาในตัวเกมเลย อ่า เข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นก็กดไปที่ออฟไลน์นะครับผม อ่า กดไปที่ออฟไลน์นะครับ แล้วก็กดไปที่อันนี้ก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเกมหลุดหลาไม่เชื่อ รอแป๊บเดี๋ยวนะครับผม เพราะว่าเกมนี้นะครับสามารถ ไม่สามารถทำภารกิจได้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง มันจะมีให้มีภาพสวยล่าสุดนะครับผมไปถึงตรงเมืองนะครับผม จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ อ่า นี่ไง นี่นายยังเป็น ซี เจ อยู่ก็เดี๋ยวผมใส่ชุดสูทสีแดงก่อนแล้วกันกับไอ้กางเกงด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องใส่รองเท้าเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันหลุดหลานะครับ อ่ะ ใส่เสื้อก่อนก็แล้วกัน เอาเสื้อแดงก่อนก็แล้วกัน เสื้อสีแดง แล้วก็กางเกง อ่ะ โอเค ประมาณนั้นแล้วครับผม จากนั้นก็ มอเตอร์ไซค์อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ มีหลายคันด้วยนะครับ นี่ อันนี้มีจักรยานเหมือนเดิมนะครับ อ่า นี่ไงมีมอเตอร์ไซค์ด้วย อันนี้ฮาร์เลย์นะครับผม อ่า นี่มีรถตำรวจก็มี นี่ นี่อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเอาคันนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่เอาคันนี้ก่อนกันโอ้อย่าฝางดิ เอากดข้างหน้าก่อนมา นี่นะ จะได้ประมาณนั้นนะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปที่บ้าน ซี เจ นะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวเราลองดูก่อนเพราะว่ามันจะมีภาพสวยมากที่สุดนะครับ นี่แน่ จะได้ดูเท่นะครับผมนี่เป็นนายโคตรแจ่มนะครับผม นี่ สักครู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอปิดตรงนี้ก่อนไป ไปกันต่อนะครับนี่นายจะได้ประมาณนะครับผมนี่ เดี๋ยวรอให้คืนนี้ก่อนถึงจะมี ให้มันมีให้สว่างให้มีความมืดนะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูดูตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม อ่านี่ไงผู้ตำรวจยกมือไอ้แก๊งเขียวนะครับผม อ่า ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม อ่านี่ครับคุณผู้ชมนี่ไงไอ้ผู้ตำรวจยกมือขึ้นกับพวกแก๊งเขียวนะครับ อือหือจะรอไปทำไมเนี่ยอือหือโคตรเท่นะครับผมอือหือจะได้ ไม่ยุ่งยากนะครับโอ๊ยโทษโทษโทษทีโทษที ผิดคันผิดคัน เอากดผิดแล้ว โทษทีคุณตำรวจไม่ได้ตั้งใจ อ่านี่นะมาถึงบ้าน ซี เจ แล้วครับผมนี่ไง ตรงตึกก็มีด้วยโอ้โหมีปืนก๊อปลิงด้วยสองอันแล้วก็ อ่ามีมีรูปปั้น ซี เจ เป็นรูปปั้นของปิสโมนะผมเป็นเวอร์ชันเวต้านะครับผมเห็นเมื่อกี้เลยโทษทีมันจะพูดผิดไปนะครับผม นี่นายนี่เป็นนายนี่นายก็มีเมืองสวยมากนะครับผม จะได้ประมาณนั้นนะครับผมนี่ มีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับผม นี่ เดี๋ยวขอดูกล่องกล้องถ่ายรูปดิ นี่นาย นี่ครับก็จะเหมือนปกตินะครับผม เอาดูรูปอันนี้ก็จะเป็นกะโหลกเหมือนกันนะครับอยู่ใต้บ้าน ซี เจ นะครับ นี่ นี่นะ อันนี้ก็ถือปืนก็จะเป็นบิสโมเป็นเวอร์ชันเบต้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตึกนะครับผมแล้วก็ตรงทางออกแล้วก็มีประตูด้วย แล้วก็มีตึกสองตึกนะครับผม อ่าเรามาดูไอ้พวก ฮันด้าร้อยไอ้เป็นคันสีเหลืองนะครับผมนี่โอ้โหทำไมมันมีมือเนี่ย มันมีมืออะไรก็แปลกๆนะครับอันนี้ไง นี่โคตรเท่นะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะทำอะไรเสียให้ดูนะครับผม มา มาลองดูนะครับคุณผู้ชม ถ้าใครถ้าใครอยากโหลดจะวางใต้คลิปด้านล่างนะครับผมนี่ นี่ครับโคตรเท่ นี่สวยๆนะครับผม อ่ะ คันต่อไปนะครับนี่ ใต้ล่างสุดนะครับผม วัด นี่ครับอ่าเดี๋ยวส่งก็จะรูปดิ อันนี้ก็จะอันนี้ก็เป็นมือของใครอ่ะ กับขาด้วยสองข้าง ไม่น่าจะไม่น่าจะใช่ของ ซี เจ นะครับนี่ นี่ครับนี่เดี๋ยวขอทำเสียงดูดิ นี่นะโคตรเท่นะผม นี่มันจะสวยๆนะผม เอาละ แล้วก็ไปดูคันต่อไปนะผม อ่านี่ คันนี้ไปแล้วแล้วก็ คันนี้นะครับ มา เขาอยู่ใกล้ๆดิโอ้โห ยกล้อได้อีเค อืออันนี้เป็น Honda สีดำนะผม อ่าเดี๋ยวรอให้มันให้รอให้มัน ตอนมืดก่อน วัดกดผิด โทษที นี่ไง โอ้โหนี่มือใครอีกแล้วเนี่ยทำไมต้องมานั่งรถของ ซี เจ เนี่ย นี่เป็น Honda สีดำนะผม อ่านี่ครับจะได้ประมาณนั้นครับผม แล้วก็ไปดูคันต่อไปนะครับ อ่านี่ไม่ใช่นะผมนี่ อันนี้เป็นคันสีขาวนะครับอันนี้ผมรู้จักนะผมนี่เป็นมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็จะเป็น เป็นมอเตอร์ไซค์คันนี้นะผมที่ผมที่ได้มาแล้วผมนี่ คันต่อไปนะผมนี่ อันนี้ผมอันนี้ก็จะเป็น Honda นะครับผม เป็นร้อยห้าร้อยสิบ ไอ นะผม อันนี้ก็จะใช่นะผมนี่น่าจะใช่นะครับผู้ชม โอเค จากนั้นก็ คันต่อไปนะผม อันนี้คันนี้ไปแล้วอันนี้ครับคันสีแดงนะครับแน่ แต่ว่านี่มือกับเท้าค่ะอันนี้ร่างกายใครวะผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะผม นี่ไง นี่ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์สีแดงจะเป็น Honda นะครับผมนี่ครับ อ่านี่ไง คันสุดท้ายนะผม เดี๋ยวอยู่ใกล้สุดนะผมนี่ก็จะเป็น คันนี้ก่อนก็แล้วกัน อ่านี่ไง อันนี้ครับเดี๋ยวรอให้มันคืนนี้ก่อนนะครับแป๊บเดี๋ยวนะครับผม นี่ครับก็มันจะเหมือน โอ้ยกดกล้องถ่ายรูป เอาดูตรงพื้นดินี่ไง วัดกดผิด นี่มันจะถึงใกล้ตรงนู้นเลย มันจะเป็นภาพสวยแล้วก็มีสนามบาสเกตบอลด้วยนะผม แล้วก็ นี่เป็นสองฝั่งนี่อะไรเนี่ย หาอะไรกินก่อนเว้ย หน้า ซี เจ ก็ใส่เสื้อแดงนะครับอันนี้อะไรอะ อะไรเนี่ย น่าจะเป็นไอ้อะไรวะ ขอดูแป๊บเดียวนะครับผม เฮ้ย จะไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรเนี่ย what the fuck ก็จะดูให้ภาพสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นจักรยานนะครับผมจักรยานนะครับ นี่นายก็จะได้ประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวรอให้มันจะ ขอปรับเวลาให้มัน ให้รอให้มันมืดก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอลองดูนะครับเพราะว่า นี่ปืนลูกซองเป็นเวอร์ชัน beta นะผมของไอ้พิสมบนะผมที่จบไปแล้วของภารกิจสุดท้ายนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่านี่แน่ จะได้มีแสงแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการรอให้มันสามทุ่มถึงใกล้สี่ทุ่มนะครับผม ลองนะครับ ตอนนี้ตีเท่าไหร่แล้ว อ้าวนี่บ่ายโมงแล้วเหรอ โอ้เร็วจังเลย ไม่น่าจะรอดนะครับคุณผู้ชม นี่ผมจำไม่ได้ก็นานแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ นี่ นี่ครับ ก็จะเป็นภาพสวยนะครับ ก็มันจะเป็นภาพพื้นสวยนะครับผม แล้วก็ตรงมีตรงแสงนะครับ แล้วก็มีเวอร์ชัน beta ของ บิสตาโมฟ แล้วก็กะโหลกเพิ่มมาด้วย แล้วก็ชุดบาสเกตบอล นี่นะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะ แล้วก็ตรงตึกก็ด้วยสูงกว่านะครับผม แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะอยู่ใกล้สุดนะครับ ดูตรงนี้ดิ โอ้ นี่นายผมจำได้นี่คือ ตรงนี้นะครับ ร้อยมันสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ อันนี้นายจะได้มีแสงสว่างนะครับ มีแสงสว่างด้วย โคตรเท่นะครับผม เหมือนโคตรแจ่มนะครับ ลองดูนะครับ เพราะว่าลำแสงนี้ก็คืออะไรกัน วัดกดผิด ขอใช้เซลฟี่สิ เซลฟี่ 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 นี่นะ ก็ได้โคตรเท่ นี่ก็จะได้มันก็จะมีลำแสงนะครับผม นี่ สวยมากนะครับผม มันจะเพิ่มมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ฮันด้านะครับผม นี่แน่ นี่ใกล้สามทุ่มแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับของ จี ที เอ ก็จะเพิ่มมอเตอร์ไซค์แล้วก็เพิ่มทั้งหมดนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ